สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี kalya ชาแนล ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ kalya ก็จะมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูว่าอันนี้คือความฝันในวัยเด็กของ kalya นะคะ นี่ ความฝันที่เราอยากมี อยากมีร้านของตัวเอง มีกิจการของตัวเองนะคะ เออเนี่ย ในวัยเด็กอะ่ะ kalya ฝันนะ เพราะว่า ฐานะทางบ้านเราก็ยากจนเลยแหละ เออ แล้วก็เราเห็น บ้านเพื่อนๆ บ้านใครที่เขา ที่เขามีร้านค้าหรือว่ามีอย่างเงี้ย เวลาเขาอยากทานอะไรเขาก็ได้ทานเนาะ เวลาเขาอยาก ได้อะไรเขาก็ได้ เพราะว่าเงินทองเขาเห็นเราเห็นในกระปุกอะสมัยก่อนเขายังมีกระปุกเก็บเงินนะโอ้ยเงินอยู่เต็มกระปุกเลยอย่างเงี้ย คือคือมันเป็นความฝันในวัยเด็กของ kalya จริงๆนะ เออ เพราะว่า เราเราเห็นเขามีมีอยากกินอะไรก็ได้กินอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้ออย่างเงี้ยเราก็เออสักวันหนึ่งนะ เราจะต้องมีให้ได้อย่างเงี้ย เป็นช่วงที่แบบเราถ้าเราเราทำงานอะ เออเนาะเราไม่มีต้นทุนเรายังไม่มีต้นทุนไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถเปิดได้เราก็มา มามามา สร้างฝันตัวเองยามที่ว่าเราทำงาน ทำงานมา เก็บหอมรอมริบมาแล้วก็มีพอดี พอดีก็มีพื้นที่ตรงนี้ ก็เลยมาว่าเออเราน่าจะฝัน ทำความฝันให้เราให้ได้ เพราะว่า เนาะทุกคนก็ต้องมีความฝัน ทำให้เรา เราขยันแล้วก็ อยากให้จุด เออก็คือว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงนะใช้ได้นะคะ ใช้ได้จริงๆเพราะว่า ถ้าเราไม่ฝันเราไม่มีความนี้เราก็ไม่มีความทะเยอทะยานแล้วก็เราไม่ รู้จักเก็บรู้จักใช้ว่าวันหนึ่งถ้าเรา ยิ่งยิ่งถ้าถ้าใครที่ทำงานไม่ใช่ราชการรัฐวิสาหกิจอะ เวลาเราหมดอายุในการทำงานหรือว่าไงล่ะเนี่ยมันจะไม่มีเงินบำเหน็จบำนาญให้เราใช้ใช่ไหม เพราะ ถ้างั้นเราก็ต้องมี รู้จักเก็บรู้จักออมยามวัยที่เรายังทำงานได้ยังยามที่ยังแข็งแรงเงี้ย แล้วก็ มันก็เป็น อะไรที่ยังเลี้ยงชีพเราได้ใช่ไหม นี่แหละแล้วก็ค่อยๆที่ ก็ค่อยคิดค่อยๆทำตามกำลังลำลาทรัพย์เราเราก็ทำเองค่ะ ระยะทำเองนะคะไม่ได้ ซื้อหาซื้ออะไรเองบางที หาซื้ออะไรมาเองแล้วก็ บางทีก็ลูกค้ามาถามไม่มีเราก็จดไว้แล้วก็เราก็ไปหา ไปหาร้านขายส่งอะไรแล้วก็กำไรนิดๆหน่อยๆก็ก็ทำไปเนาะ มันมันเราไม่ เราไม่เครียดตรงที่ว่าเราไม่ได้เช่าที่ จริงๆแล้วเศรษฐกิจตอนนี้มันเงียบนะคะ เห็นไหมถนนขนาดวันหยุดเขาไม่ออกบ้านกันเลยค่ะ เขาไม่ออกบ้านกันไปเลยนะคะ เราก็รู้กันทั่วแหละว่า เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยใช้เงินกัน ใช่ไหม ดูถนนสิไม่มีไม่มีไม่มีรถเลยนะคะวันหยุดสามวัน ถ้าตอนถ้าตอนที่ว่าเศรษฐกิจดีๆนะโหวันหยุดเนี่ยรถเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบ เนาะอะไรที่แน่นอนคือไม่แน่นอน ใช่ไหมคะ อะไรที่แน่นอนคือไม่แน่นอน นี่แหละคือความฝัน ฝันให้ไกลไปให้ถึง คือก็ มันผลออกมายังไง เราต้องยอมรับตรงนั้นมัน ใช่ไหมคะ ผลจะออกมาไงต้องยอมรับตรงนั้นมันเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่า มันจะมี โรคที่มันทำให้เศรษฐกิจทรุดได้ขนาดนี้เนาะ ถ้าท่านใครที่มีต้นทุนสูงมันก็ไม่ค่อยกระทบอะที่ว่าไม่มี ไม่มีหนี้สิน ดูสิถนนไม่มีไม่มีรถเลยนะคะอันนี้ถนนใหญ่นะคะ ร้านกัน kalya อยู่สามแยกพอดี เห็นไหมคะ เนี่ยไม่มีไม่มี นะคะ เงียบกริบเลย ที่จริงมันหยุดอย่างเงี้ยต้องมี ต้องมีคนท่องเที่ยวนะนี่เขาไม่ออกบ้านอย่างเงี้ยอย่างบ้านพวกเนี้ย เขาอยู่เขาไม่ออกเลยนะ <laughs> ลูกเขา ทำอะไรเขาก็ ออนไลน์จะทานอะไรจะใช้อะไรเขาออนไลน์กันหมดเดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ใช่ไหมคะ เออ ตอนนี้เราต้องยอมรับนะคะว่า โลกการใช้ชีวิต ของแต่ของ ของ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 มนุษย์ของโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนไป ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาไม่เดินเข้าห้างเขาไม่เดินมาหาของนะคะ เขาอยู่หน้าจอโทรศัพท์กันหมดอืมแล้วเขาก็สั่งออนไลน์กัน แล้วมันจะเป็น อะไรที่แบบ อืม ร้านร้าน ที่แบบ มีหน้าร้านเนี่ยจะยอดขายไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเรา ทันถ้าเราทัน กับนี้เราก็ขายออนไลน์ แต่นี่มันไม่สะดวกหลายๆอย่าง ถ้าขายออนไลน์เนี่ย เราต้องมีกล่องมีของต้องคอมเมนต์ต้อง ต้องมีผู้ช่วยต้องมี ค่าจ้างค่าแรงเนาะอันนี้เราอยู่ได้เพราะว่าเราไม่มีเราชาทำเองทุกอย่างนะคะ ทำเองทุกอย่าง ไปซื้อของเองจัดร้านเองทำความสะอาดเอง แล้วก็ ไอ้ร้านนี้มันมาร้านนี้เราไม่ได้ว่าลงทุนทีเดียวนะคะ ก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำ ค่ะค่อยๆทำไปทีละน้อยเลยน้อยเพิ่มพื้นที่เพิ่มแรงก็คือ เราไม่ได้ลงทุนให้มันสวยหรูอะไรเราก็ลองผิดลองถูกเนาะ ลองผิดลองถูกไปก่อนเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่า เรามาทำตอนเรา เรา อายุมากแล้ว เราเกษียณแล้วเงี้ย ใจสู้นะ แต่บางที ทำความสะอาดได้โต๊ะสองโต๊ะเหนื่อย แล้วก็เริ่มเป็นภูมิแพ้ค่ะฝุ่น เพราะว่าร้านเราอ่ะไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีกระจกนะคะเราเปิด เปิดโล่งเงี้ยแล้วมันเป็นถนนไงฝุ่นเยอะ ปัดสักพักหนึ่งนะ ตอนตอนเช้าน่ะตอนนี้ kalya ปัดแล้วนะอีกสักสองสามชั่วโมงน่ะเรามาจับดูสิ ฝุ่นมันก็มีเหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมฝุ่นมันก็มีเหมือนเดิม เออไม่รู้จะทำอะไร ไม่ไม่รู้จะยังไงเนี่ย เอออย่างร้านค้าที่เขาต้นทุนเขาสูงเขาก็จะ ปิดกระจกเนาะถ้าเปิดแอร์เนี่ยโอ้โหไม่ไหวหรอก เราอะเราไม่ไหวนะค่าแพ้ค่าไฟเราจะไหวเหรอ ขณะทุกวันเนี่ยจ้างตัวเองวันละสามร้อยได้ไม่ได้ไม่รู้ <laughs> กินไปอยู่ไปเลี้ยงชีพกันไปใช่ไหมเออนั่นแหละ เนี่ยแหละ kalya ก็จะมาเป็นมาเป็นกำลังใจให้กันและกัน เออฝันให้ไกลไปให้ถึงแล้วก็แล้วเมื่อเราทำตามฝันได้แล้วเงี้ย มันก็ต้องมันไม่มันมันมัน มันไม่ใช่เรื่อง ง่ายแต่มันก็ไม่มันก็ไม่ยาก ยิ่งถ้าใครไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเนี่ยมามาทำอ่ะ ต้องยอมรับกันก่อนตรงนั้นนะคะ ว่า ทุกอย่างอ่ะ มันไม่ มันไม่แน่นอนได้และและไม่เหมือนที่เราเราเราฝันไว้ เราอะเราฝันไว้ดูเขาดูดูดูผู้อื่นที่เขาสำเร็จอะ ดูมันสวยหรูเนาะเราต้องคิดย้อนไปว่า ตอนที่เขาจะมาถึงตอนตัวประสบความสำเร็จเนี่ย เขาก็คงเหมือนเรา <laughs> ใช่ไหม ล้มกี่ครั้งเขาก็ลุกทุกครั้งล้มแล้วต้องลุก ฝันให้ไกลไปให้ถึง แล้วก็ล้มแล้วต้องลุกลุกทันทีนะคะไม่ใช่ว่าชะล่าใจ ล้มแล้วลุกเลย ตั้งสติให้ได้ใช่ไหมคะ เออนี่แหละ คือความใฝ่ฝันของ kalya ตอนเด็กๆว่าอยากมีร้านของตัวเอง ตอนนี้ก็มีแล้วแต่ไปไหน เออ จะไม่รู้เป็นแรงบันดาลใจให้คน รู้เปล่าว่าเราทำให้เรามีพลังในการ สู้ งาน รู้จักเก็บรู้จักออมในการใช้เงินเนาะ แล้วเราก็จะถึงเป้าหมายที่เราหวังและ ที่ฝันไว้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ kalya ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันพอดีคนเดียวเลยอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์เนาะจ้า สวัสดีจ้า